บริษัท เอ Square Network จำกัด ผู้ให้บริการครอบคลุมธุรกิจด้าน Direct Marketing และ Tele Marketing บริหารงานโดยผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาคุณภาพการบริการ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับลูกค้า ซึ่งแสดงถึงความเอาใจใส่ต่อความต้องการที่แท้จริงของลูกค้า ปัจจุบัน บริษัท เอ Square Network จำกัด ประกอบด้วยกลุ่มบริษัทในเครือ คือ หนึ่ง บริษัท เอ เอส เอ็น Broker จำกัด ซึ่งได้รับใบอนุญาตดำเนินการธุรกิจนายหน้า ประกันวินาศภัยนิติบุคคล และจัดจำหน่ายประกันภัยให้กับบริษัทชั้นนำ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ สอง บริษัท เอ เอส เอ็น Life Broker จำกัด ซึ่งปัจจุบันได้ให้บริการด้านประกันชีวิต ประกันอุบัติเหตุ และประกันสุขภาพให้กับบุคคลทั่วไป เพื่อรองรับการเติบโตของบริษัท และตอบสนองต่อวิสัยทัศน์ของผู้บริหารในการพัฒนาธุรกิจที่มีคุณภาพ บริษัทจึงเปิดรับบุคคลทั่วไปที่มีใจรักความก้าวหน้า และต้องการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตและครอบครัว ร่วมงานกับบริษัทในตำแหน่งดังต่อไปนี้ หนึ่ง หัวหน้าฝ่ายขาย สอง เจ้าหน้าที่ฝ่ายขาย สาม เจ้าหน้าที่ลูกค้าสัมพันธ์ สี่ เจ้าหน้าที่ธุรการฝ่ายขาย ห้า เจ้าหน้าที่ตรวจสอบคุณภาพ สำหรับบุคคลที่สนใจในตำแหน่งงาน จะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ เพศชายหรือเพศหญิง อายุระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบห้า ปี ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา สามารถใช้โปรแกรม Microsoft Office ได้ มีความขยัน ซื่อสัตย์ อดทน และมีความมุ่งมั่นในการทำงาน มีปฏิภาณไหวพริบดี มีทักษะการเจรจา และติดต่อประสานงาน สำหรับบุคคลทั่วไปที่สนใจเข้าร่วมงานกับทางบริษัท จะได้รับสวัสดิการและผลตอบแทนดังนี้ เงินเดือนประจำ เงินค่าคอมมิชชั่น เงินสนับสนุนการขาย และเงินรางวัลพิเศษต่างๆ ประกันสังคม ในกรณีทำฟัน กรณีสงเคราะห์บุตร กรณีเจ็บป่วยทั่วไปและอื่นๆ ประกันอุบัติเหตุหรือประกันสุขภาพ วันหยุดประจำปี และวันหยุดนักขัตฤกษ์ การจัดอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพพนักงานอย่างสม่ำเสมอ งานเลี้ยงสังสรรค์ประจำปี กิจกรรมการท่องเที่ยวภายในประเทศ กิจกรรมการท่องเที่ยวต่างประเทศ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายบุคคล โทร ศูนย์สอง หกหนึ่งเก้า สองสามศูนย์ศูนย์ ต่อ แปดหนึ่งห้า ถึง แปดหนึ่งเก้า หรือติดต่อสมัครงานได้ด้วยตนเองที่ อาคาร ไอ บี เอ็ม ชั้น สิบสอง ถนนพหลโยธิน แขวงสามเสนใน เขตพญาไท กรุงเทพมหานคร เปิดรับสมัครงานตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ในวันทำการ จันทร์ถึงศุกร์เดินทางสะดวกสบายด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีอารี โดยเลือกช่องทางออกที่ สี่ เดินลงมาทางฝั่งวิลล่ามาร์เก็ต เดินตรงขึ้นมาประมาณ ห้าสิบ เมตร ซึ่งจะเจอตึก ไอ บี เอ็ม อยู่ฝั่งขวามือค่ะแล้วพบกันที่ชั้น สิบสอง ไม่เลือกงาน ไม่ยากจนนะคะ